ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม PetchShowOff และนี่คือ Honkai Impact สาม อีกแล้ว นะครับ ก็จะมาเล่นให้จบนั่นแหละ เล่น Honkai Roguelite นะ Nightmare Rogue Tower ฝันร้ายนี่อะไรก็ว่าไปนะ ตอนนี้เหลืออีกสองตัว เกมแห่งการตัดสิน กับ จิตใจอันร้อนแรงนะครับ ซึ่ง ผมบอกเลยว่า จิตใจเนี่ยแม่งยากสุด <laughs> แต่ถ้าสูตรติดก็ไม่ยาก แต่สำหรับแล้วก็เกมเกมแข่งขันการตัดสินเนี่ยจะง่ายกว่านะครับ โอเค งั้นเราจะเอายากสุดไว้หลังสุด มาเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะตัวละครที่เราจะใช้ก็คือ Violet Executor นะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน Twilight Paladin อ่า เป็นร่างปลดคอของ วี อี นะครับ เป็น Twilight Paladin เป็นเป็นตัวตบหนึ่งต่อหนึ่งที่ combo รวดเร็วตีแรงมากนะ แต่ว่าข้อเสียคือขาสั้นนะ วิ่งช้า combo หลุดอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเค เซลนะเซล สำหรับ buff นะครับ มีอยู่ห้าตัวทุกเช่นกันห้าอัน ก็จะมี Bloodlust Judgment ลงทัน just judgment อันนี้อ่ะ อันนี้ลงทัน judgment อันนี้อะไรดีไซน์เหรอ ตัดสิน ผมจำไม่ละว่ามันใช้คำว่าอะไร Holy Cross สัมพันธ์แห่งเลือด เออช่างมันเถอะ ไม่ต้องแปลแล้วนะครับ ถ้าใช้ skill วุธหรือเรียกกางแขนขนาดใหญ่บอกว่าถ้าไม่ตายจบ แต่ว่ามันอาจจะสัมพันธ์กับไอ้นี้ก็ได้ จะเรียกกางแขนขนาดใหญ่ออกมาแล้วนี่ กางแขนศักดิ์สิทธิ์อันนี้ เมื่อโจมตีโดนศัตรูจะเรียกกางเขนออกมา Judgment ความเสียหายทั้งหมดขณะอยู่ใน Fervent และความเร็วในการลดค่า Fervor ลดลง ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งอ่ะอันเนี้ย Bloodlust Judgment Judgment Judge Judgment อะไรก็ว่าไป ลงทันตัดสิน ศักดิ์สิทธิ์ ผมว่าโอเคเกือบทุกอันเลยนะ ยกเว้นสัมพันธ์แห่งเลือดสัมพันธ์แห่งเลือดเนี่ยเราต้องมี อ่าเนี่ยกางแขนศักดิ์สิทธิ์ เราต้องมีตัดสินหรือกางแขนศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก่อนนะ ก่อนที่จะสัมพันธ์แห่งเลือด ส่วนลงทันเนี่ยจะ combo กับ ข้างเลือดได้ดีมาก โอเคเพราะฉะนั้น เอา buff ทองให้ได้มากที่สุดแหละแต่ถ้าดีสุดเหรอผม ว่า ไอเนี่ยจะเล่นง่ายหกร้อยเปอร์เซ็นต์ลงหัว ไอ้นี้ก็จะคอมไอเนี้ย ข้างเลือดก็ต้อง combo กับสัมพันธ์แห่งเลือดอ่ะชื่อแม่งยังคล้ายกัน ก็คือนั่นแหละต้องให้มัน combo กันแต่ว่าถ้าเอาง่ายๆเนี่ยอืม ถ้าใช้ skill วุฒหรือกางแขนขนาดใหญ่ออกมาแล้วก็จะสร้างความกายภาพเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี เป็นเวลาห้าวิ ของพลังโจมตีที่มัน เออเยอะขนาดไหนอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะไอ้กางเขนศักดิ์สิทธิ์เลยดูคลุมเครือไปนิดนึง เพราะฉะนั้นตัดสินกับบัตรลัดอะไรเนี่ย ตัดสินอ่ะผมว่าอันเนี้ยอันนี้น่าจะ priority หลักเลย ผมเล่นมาประมาณรอบสองรอบเองนะ เพราะว่านั่นแหละ เรายังต้องเรามีอีกหลายเกมที่ต้องฟาร์มนะครับ เพราะฉะนั้นลุย
わた制約。
จัดมาดิฮ่าที่อยากได้อะไม่มา อันนี้มันก็ดีอะแต่เราจะไม่มีอะไรมาเติมเกจช่วงแรก อันเนี้ยเติมเกจแล้วถ้าเรียกกางเขนอะไรเงี้ยก็จะหลังจาก skill จะเรียกกางเขนข้างหลังครับ <laughs> reset เว้ย ไม่เอา ไม่ชัวร์ไม่เล่น ไม่ชัวร์ไม่เล่นเว้ย ไม่ชัวร์ไม่เล่นครับ เราจะเราได้บทเรียนมาแล้วว่า ไม่ชัวร์ก็อย่าฝืน
せ
ยกเว้นอยากจะไปเสี่ยงดวง บัตรลัส อีกละ โอ้ อีกทีอีกทีอีกที
活性化因子。
ถามว่าดีไหมดี แต่ไม่อยากเอามาเล่นช่วงแรกไง <laughs> ช่วงแรกมันอืดอาด แล้วกลัวจะสุ่มไม่ได้ แต่เราก็กลัวว่าเราจะสุ่มไอ้นั่นไม่ได้อีกด้วยนะ เออ กลัวในกลัว กลัวอีกที เออ นี่ไง นี่ไง โอ้โห เย่แล้ว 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 อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน combo ต้องมาก่อน ตัวนี้เป็นตัวที่ปั่น combo ได้เร็ว
活性化因子
พอๆกับ ไรเดนเมย์
制限解除。
ปัง อ่า ประมาณนี้ ลงมาตุ๊ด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 
ビヨンドジャスティス。
ปัง
これが標的ね。
เอ้า บอลเหรอ เย้ เพียงแค่มือสัมผัส ไงล่ะ แค่มือสัมผัส มันก็แตก อันนี้แล้วกัน ปวดเลย กูปวดเลยครับอาวุธรีบูท หลังจากใช้ไม่ตามมาจากเดียวอันนี้แล้วกัน ปวดเลยเจออันเมื่อกี้นี่ ยาพาราอยู่ไหน อ่ะเราเน้นชัวร์ด้วยน้องเล่ ไป
活性化因子制限解除。
ปัง วาง ปาด อะไรเล่า เอาลืมไป ลืมไปว่ามีแกงนี้ด้วย หายละอัลติเมท
ビヨンドジャスティス。
เออ ตี จะไปไหนจ๊ะ แตก คัมออนมารวมกัน ตายให้หมด ปาด นี่เราเอ้าไม่แรงอีก หรือเราไม่ชัดเจนมองไม่เห็นโอเคผ่าน มองไม่เห็นเลยมันชุลมุน อุ่นปุ้ยไปหมดเลย เฮ้ยไม่จำเป็นมั้งผมว่าอันนี้ไม่จำเป็นอะ กายภาพเพิ่มขึ้นขยายทั้งหมดเพิ่มขึ้นทั้งหมดดีกว่า แต่ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีธาตุเลยก็ตามนะ แต่บอกว่าทั้งหมดมันน่าจะนั่นแหละดูดีกว่า ไอ้โอ้โหมึงไม่ยอมอ่ะได้ได้ได้ หลังจากใช้ skill หลบอ่ะได้ได้ได้อ่ะ ได้ครับ เพราะว่าน้องขาสั้นแล้ว combo หลุดง่ายนะ อ่ะลองดู ได้อ่ะได้ได้ได้แหม
活性化因子制限解除。行きましょう。
ปาด เร็วแค่ช่วงเนี้ยลงลงหัว ปัง ลบ ลง ลงหัว อัลติเมทเลยดีกว่า
ビヨンドジャスティス。
ไปเด็ก อือ อืม เนี่ยแล้วด้วยความขาสั้นเนี่ยครับจะหลบระเบิดยากมาก
敵の気配が近づいてきたわ。
ชน เออ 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 เออ
活性化因子制限
เย็ด
解除。
เค เชเคทำได้ไงวะ
引くわけにはいかないわ。やっ。
อีกนิดเดียวนิดเดียว ลืมไปว่ามันจะลด เอช พี เรานะด่านนี้ เออ เฮ้ยปาด เอาปาดดิ โอ้โหไงล่ะ เรียบร้อย เออยิ่งเรามีบวกแปดคอมโบแล้วยิ่งปาดได้ง่ายขึ้นนะ ความแรงขี้ yes บัฟอื่นๆไม่มา เลือดไหล อืมถ้าเลือดไหลเป็นร่างใหม่ๆจะดีกว่า เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
活性化因子制限解除。
Come on man มาเลย
ビヨンドジャスティス。
yeah อ้าวเราเป็นเราเป็นฝ่ายชนะทางพวกนี้ด้วยเนี่ย ปาด ปาดแม่งเลยไหมเนี่ย โอ้ อ่าลงหัวไปดิ ชิบหายสามก๊กมันสามก๊กแล้ว ล้มไปดิตกมาปาด อย่าเล่นมา ไปเล่นมาที่อื่น เออ เดี๋ยวก็โดนจับเข้าข้อเข้าตารางพวกนี้นี่แม่
引くわ。
Let's go
抜刀。
ปังหูแตก
頭の上に気をつけなさい。
ปาด เราปั่นเขาไว้ได้ดั่งใจเลยเนี่ย ปาด เพียงมือสัมผัสอีกแล้ว โอ้ยขอขออภัยเรื่องเสียงเก้าอี้ด้วยครับ ผมผมเอ็นไม่ได้เลยอะขยับตัวไม่ได้ เอา เอาจริง Really อ่า are you really ล้อกูเล่นบนนี้ ถ้าไม่ตายอะ โอเคขอบคุณ เราต้องได้ไอ้ รี เอส พี แล้วนะไม่งั้นยากละ เซเล่แล้วกัน ต้องต้องได้ รี เอส พี แล้วไม่งั้นยากละ
活性化因子制限解除。
อุ้ยลบไม่ทันลืมไป ไอ้ชอ ไอ้ชออุ้ยอะไรวะ มึงมานี่เลยมึงตัวแรก ไอ้เชี่ยหลบก่อนครับ มานี่เลย ปาด ไม่ต้องปาดไม่ต้องปาด ปาด จุ้งอ๋อโอ้ย damage น่ารักมาก
頭の上に気をつけな
เอ้าเราไป ulti ใส่ตรงนู้นเลย <laughs> แยกล่างไม่ให้แยกแตก แจ๊ะนี่
行きましょう。
ปาดจิ้น เปิดห้องจิ้นปาด เจือนจิ้น ไอ้ชั่วลบ
私のターン。
แทงยาวๆอ๋อหลบไม่พ้นไม่เป็นไรกูเก็บ เอ้าคุยกันง่ายหน่อยเซเล่มา
ビヨンドジャスティス。
ปัง แจ๊ะ ตีรัว โอ้ ผมเริ่มเศร้าแล้ววะ <laughs> ถ้าเรามี buff Fervent น่ะโอ้ยมันจะดีกว่านี้เยอะ ปาดอุ้ยไงล่ะ buff ทองไม่ออกเลยเหรอ จะจะผ่านไหมเนี่ย ฮะ พระเจ้า buff ทองไม่ออกเลยจ้า เอาวะด่านสุดท้ายละ ด่านสุดท้ายในการพิสูจน์ตัวมึงเองนะไอจัง เราต้องแพ้ก่อนหนึ่งรอบปะ
制限
ถึงจะปรากฏร่างที่แท้จริงออกมา
私のターン。
อุ้ยหลังแหวน ปาด อุ้ยนั่นไงกลิ้งเป็นตุ๊กตา ปาดปาด ถ้างั้นผมว่าบัตรลัดจะโอเคกว่านะ ใช่ไหมครับ เฮ้ยไม่โดน ไม่โดนอ่ะไม่เป็นไร ลบ เพราะว่า damage กายภาพมันแรง แล้วมันไปได้ไกลกว่าอยู่แล้วจะปาดจิ้นเอ้า how how the fuck ได้อย่างไร แล้วกูต้องวิ่งไปนู่นดูอะดูขา ต่อแตะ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 
敵の気配が近づいてきたわ。
วิ่เข้ามานี่ลูก เอ้าเอ้ากูอ่ะกู ultimate ไปแล้ว
肘、抜刀、頭の上に気をつけなさい。
เออมาหยุดเวลา ดู damage กายภาพซะก่อน หลบครับผม
私のターン。
ปาดจิ้น มันจะขวิดแล้วลบเฮ้ยเศร้าเฮ้ยพอ ไอสัตว์พอพอแล้วพอแล้วครับ แล้วแม่งมีแล้วมันด้วยความที่แม่งมีไม้เนี่ยไอพวกเนี้ย โอ้ย พอแล้วทำไม่ตายซ้ำ
ビヨンドジャス
เฮ้ยทีนี้จะเก็บหัวใจก่อนนะ เฮ้ย เดือด no damage ยากไป ขาสั้น cooldown ลดลงเกาะสั้นโอ้ย ดูสิ เอานี้อะ go hard or go home โอ้โห แล้วดูบัฟ โอ้ ถ้าผ่านได้นี้โคตรกูโคตรเก่งนะครับ มา เอามา ถ้าผ่านได้คือกูนี่แบบ
活性化因子制限解除。
ก๊อต ไปเล
ビヨンド
ย ปาก เป่าทำไม ไปเล่นที่บ้าน ไป แตก ปาดจินเก้าแสน เอาไปเด็ก
飛人抜刀、
โบ
頭の上に気をつけなさい。
เอาไม่ได้ไม่ได้ แต่ว่าอะไรไม่อะไร ได้อยู่ ลบ อุ้ยไม่อะไร อะไรเล่า ปาดจินเฮ้ย
引くわけにはいか
อัลติเมท
ビヨンドジャスティス。
เออ หลบก่อน
私のターン。
หลบก่อน ปาดจิน หลบครับผม โอเค สวยงาม ฮาเลเซอร์ ลบ โอเค สวยงาม อัลติเมท
抜刀、
อุ้ยแรง
頭の上に気をつけなさい。
อุ้ยแรงมาก หลบ หลบอีกที่ สวยงาม ตามท้องเรื่อง
ビヨンド
หูแรง เฮ้ย แรงจริง หู เฮ้ย
私のターン。
ยังไม่ใช้ตัวช่วยเลยนะ หลบ หลบอีกที สวย
達成。
เฮ้ย บ้า บ้านะ หลบ เฮ้ย ยังไม่ใช้ตัวช่วยเลยนะ แล้วก็แทง ฮ่า
行きましょう。
เอเชหลบ โอ้ย คัมอน หลบ
私のターン。
ดำดิน โดด มึงมาได้แค่นี้แหละ
飛人抜刀、
มึงมาได้แค่นี้แหละครับ
頭の上に気をつけなさい。
ตัดคอมโบ อือหือหูย
活性化
เอาไปเด็ก
ビヨンドジャ
โอ้โห นี่ขนาดเอ้ยผมคิดว่าผมสูตรไม่ติดนะเนี่ย แต่แบบ เป็นไง damage กายภาพ จบใน run เดียว หกพันสิบห้า อ๋อ คะแนนรวมสิ ใช่ป่ะ ผ่าน เหลืออันสุดท้ายแล้วฮะ จิตใจอันร้อนแรงนะครับ โอเค ขอบคุณ ท่านที่ติดตามรับชมฮะ คลิปหน้านี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายละ เอาคือ นั่นแหละ ดู เอาไว้ดูว่า play style มันเป็นยังไง อะไรยังไง อะไรก็ว่าไป เฮ้ย บ้าบอ จบไว เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ